คดีพลิก สสก้าวไกลและทนายหน้าแหก แม่และลูกพกไอซ์ขอขมาหมอเหรียญทอง หลังหลงคำหนุนให้ท้าชน สุดท้ายยอมจำนนสยบรับค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ หก มิถุนายน พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา หรือว่าหมอเหรียญทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนรับทราบข้อหาค่ะ ในคดีที่ตบหนุ่ม สิบสี่ พร้อมกับมีการปฏิเสธข้อหาทำอนาจารโดยได้ไปพร้อมกับทนายความค่ะ มีการเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนค่ะ ได้มีการออกหมายเรียกให้เข้ามาพบ ซึ่งก็ใช้เวลาค่ะในการสอบปากคำประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ต่อมาค่ะพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาก็มีการเปิดเผยว่าตัวเองได้มีการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหากรณีที่มีผู้ลักลอบสูบบุหรี่และก็เสพเฮโรอีนภายในโรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งก็มีการแจ้งข้อหาทั้งหมดค่ะ หก ข้อหา ก็มีทั้งกรรโชกทรัพย์ ทำร้ายร่างกาย ข่มขืนใจ อนาจารอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ทำให้อับอาย โดยหมอเหรียญทองค่ะกล่าวว่าในส่วนนี้ตนยอมรับบางข้อหา ซึ่งก็คือในข้อที่หนึ่งค่ะ การทำร้ายร่างกาย ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายจริง แต่การทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ การทำเพียงแค่ฟกช้ำดำเขียวเท่านั้น ส่วนข้อหาอนาจารหมอเหรียญทองบอกว่าตนเองขอปฏิเสธ เพราะไม่ได้มีความต้องการเกี่ยวกับเพศ ต้องการเพียงทำให้อับอาย ส่วนที่กล่าวหาว่ามีการทำอนาจารอายุน้อยกว่า สิบห้า ส่วนนี้ตนก็ขอปฏิเสธ เนื่องจากไม่เชื่อว่าคนนี้อายุน้อยกว่า สิบห้า ซึ่งตนเองก็ได้มีการให้การกับพนักงานสอบสวน และขอให้พนักงานสอบสวน มีการสอบสวนแม่เด็กว่ามีการแจ้งเกิดช้าด้วยหรือไม่ ซึ่งก็จะมีการยืดอายุตามบัตรประชาชนที่แจ้งเกิดช้ามาใช้กับผมไม่ได้ตนมั่นใจว่าอายุเกิน สิบห้า อย่างแน่นอน ที่สำคัญที่ตนมีการสั่งให้แก้ผ้าร่อนจอน เนื่องจากในที่เกิดเหตุตนเห็นหน้าคนนี้แล้ว เชื่อว่าน่าจะติดยาเสพติด แต่ไม่รู้ว่าเสพเฮโรอีน ซึ่งตอนนี้ถูกดำเนินคดีอยู่ ตนเองก็อยากจะให้พิสูจน์ว่า สิบสี่ จริงหรือไม่ เพราะถ้าไม่ใช่ความผิดก็จะแตกต่างกัน ยืนยันว่าตนเองขอรับทราบเพียงสองข้อหาคือ ข้อหาแรกทำร้ายร่างกายแต่ไม่เป็นอันตรายต่อกายและใจ และข้อที่สองคือรับว่าต้องการทำให้อับอาย ไม่มีเจตนาทางเพศหรือทำอนาจารส่วนข้อหาอื่นๆ ตนเองก็ขอปฏิเสธทั้งหมด และหมอเหรียญทองนะคะยังบอกอีกว่าในส่วนของตนเองนั้น มีการดำเนินการในส่วนที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นพนักงานของโรงพยาบาล และผู้มาใช้บริการประมาณ ห้าสิบ คน อย่างน้อยจะเป็นผู้เสียหายทางแพ่ง ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินกว่า สอง แสนห้าพัน บาท ซึ่งก็จะมีการดำเนินการในส่วนนี้ต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะ หมอเหรียญทองมีการยืนยันว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยใดๆกับคู่กรณีอย่างแน่นอน ทั้งในส่วนที่เขาแจ้งเอาผิดผม และที่ผมจะเอาผิดเขาอย่างแน่นอน ภายหลังจากการรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ พนักงานสอบสวนเองก็ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากว่าหมอเหรียญทองค่ะ ไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี และมีการเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเองต่อมาล่าสุดวันนี้ค่ะ หมอเหรียญทองก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ว่า ผมรู้ตั้งแต่คืนเกิดเหตุวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ผมมีการลงมือสั่งแก้ผ้าวัยรุ่นรายนี้แล้วว่า วัยรุ่นรายนี้เสพยาเสพติด เพราะมันแสดงอาการหลังจากการเสพยาออกมาให้ผมเห็น แต่ผมไม่รู้ว่ายาเสพติดอะไร นี่แหละครับ คือสาเหตุของการสั่งแก้ผ้าล่อนจอน เพราะต้องการรู้ว่าซุกซ่อนยาเสพติดอะไร มีการลักขโมยร่วมด้วยหรือไม่ พร้อมกับมีการบอกอีกว่า ดังนั้นการที่แม่ลูกคู่นี้ติดต่อขอขมาผมนั้น แสดงให้เห็นว่าจุดๆๆและสสมันงับแสงแล้วเสียหมาหน้าแหกสิครับ สำนักข่าวต่างๆ ลงข่าวให้ถูกต้องด้วยนะครับว่าแม่ของวัยรุ่นที่สูบบุหรี่พร้อมเสพเฮโรอีนในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ แล้วถูกผมลงมือสั่งให้แก้ผ้าล่อนจอนนั้นต่างหาก ที่เป็นผู้ขอไก่เกลี่ยกับผมเอง ตัวผมเองไม่เคยขอไก่เกลี่ยไม่เคยขอให้แม่ลูกยอมความ ขนาดมาขอขมาผมแล้ว ผมยังบอกไปด้วยว่าแม่ไม่ต้องถอนแจ้งความเสียด้วยซ้ำ เพราะผมอยากรู้ข้อมูลส่วนตัวของแม่และลูกว่าเป็นไปตามการประเมินด้านการข่าวของผมในฐานะอดีตผู้อำนวยการกองยุทธการและการข่าวหรือไม่ ผมกำลังสนุกกับการใช้ประสบการณ์ด้านการข่าวของผมอยู่นะครับ แม่ลูกต่างหากที่ขอไกล่เกลี่ยนะครับ ไม่ใช่ผม แม่ไปหลงเชื่อคำแนะนำจากข้อกล่าวหาไม่ฉลาดไม่ฉลาดจากทนายทำให้ผมตกเป็นผู้ต้องหา จากนั้นผมขอใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้ต้องหา ขอให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวทั้งแม่และลูกจากการที่กล่าวหาผมว่าผมกระทำอนาจารไม่เกิน สิบห้า ปี เหมือนกับกรณีที่เจ้าของร้านบะหมี่อาริราชศัตรูมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับผม แล้วผมใช้สิทธิ์ในการเป็นจำเลย ขอให้ศาลมีคำสั่งตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของร้านบะหมี่อาริราชศัตรู จนรู้ข้อมูลส่วนตัวของเจ้าของร้านบะหมี่อาริราชศัตรู แล้วในที่สุดผมก็ชนะคดีส่วนเจ้าของร้านบะหมี่อริราชศัตรูและทนายสิทธิมนุษยชนก็ล้วนหน้าแหกกันไปสิครับ หากข้อมูลส่วนตัวของแม่ลูกถูกตรวจสอบขึ้นมาแล้ว จะโอนละพ่อซ้ำซากปรากฏข้อเท็จจริงเหมือนกับเหตุการณ์ซองเฮโรอีนพร้อมอุปกรณ์เสพที่ปรากฏต่อหน้าสส และก็นักข่าวจำนวนมากหลายสำนัก จนทำให้วัยรุ่นรายนี้ได้เปลี่ยนสถานะจากผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดเฮโรอีนและถูกตำรวจจับกุมส่งศาลดังนั้นทำไมผมจะต้องไปขอไกล่เกลี่ยกับแม่ลูกคู่นี้ล่ะครับมีแต่แม่ลูกคู่นี้ต่างหากที่ขอเจรจาไกล่เกลี่ยขอยอมความกับผมเองและผมยินดีให้เข้ามาขอขมาผมนะครับหากแม่ลูกคู่นี้สำนึกผิดจริงและก็มีการปิดท้ายว่าตะป้าหลักสี่ร่างทรงหัตถ์พระเจ้ามาราโดน่าทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นพร้อมกับมีการแนะหมอเหรียญทองว่าคนที่พาไปแจ้งความท่านต้องเอาด้วยถ้าไม่มีคนแนะนำหรือคนพาแม่ลูกไปก็คงไม่กล้าคิดที่จะเอาท่านติดคุกและตั้งข้อหาท่านถึงหกข้อหาครับหมอเหรียญทองค่ะก็ได้มีการเข้าไปตอบว่าผมปล่อยให้ทนายพาแม่ลูกไปแจ้งความจนในที่สุดทนายก็พาลูกไปเข้าคุกโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมและพรรคพวกยังตลกทนายผมชอบเจอทนายไม่ฉลาดไม่ฉลาดอย่างนี้แหละครับขณะนี้แม่ลูกคู่นี้หัวซุกหัวสุนเลยอีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเผือกโชว์ไม่ฉลาดเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอค่ะพูดจริงทำจริงสุดยอดครับคุณหมอสุดยอดชื่นชมครับอีกคนค่ะบอกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะคุณหมอสุดท้ายแม่ลูกก็โดนคนชักนำลอยแพแล้วกับสสก็หายไปเลยไม่แน่จริงอีกคนค่ะบอกว่าความจริงก็คือความจริงครับท่านโดยทนายของสองแม่ลูกคู่นี้ค่ะก็คือนายรัชพลสิริสาครที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็ได้มีการยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทำการตรวจสอบสารวัตรแจ๊ะโดยมีการกล่าวหาว่าจับแพะในคดีน้องชมพู่และก็ยังเคยเป็นทนายความค่ะที่ช่วยนายสิทธาเบี้ยบังเกิดในตอนที่เป็นทนายให้กับลุงพลที่บ้านกกอและก็นายรัชพลค่ะก็ยังเป็นคนที่ยื่นร้องกกต.ให้ทำการปัดทิ้งหลักฐานนายเรืองไกรปมที่พิธาถือหุ้นไอทีวีด้วยส่วนสสพรรคก้าวไกลสองคนที่ก่อนหน้านี้ก็มีการออกโรงปกป้องสองแม่ลูกคู่นี้ก็คือนายชยพลสะท้อนดีสสเขตหลักสี่จตุจักรและนางสาวพัสรินรามวงศ์สสเขตดุสิตบางซื่อพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต่างพากันเงียบกริบ